บ คุณผู้ชมวันนี้ครับนานี้มันนี้ทุกคนเนี่ยต้องใช้คำนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
อา <chuckles>
ทุกคนวันนี้เรามีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากกัน
ครับ
ข้างหน้าผมนี้ครับทุกท่านครับเขาต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบการดื่มนมเต้าหู้น้ำเต้าหู้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
นมถั่วเหลืองใครที่เป็นมังสวิรัติเขาบอกที่นี่นั้นเนี่ยของดีแล้วก็เป็นฝีมือเป็นสูตรของคุณแม่มากกว่า
อืม
20 ปีแล้วใช้ถั่วเหลือง 100% ไม่ผสมนมผงไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นใช้ผลิตภัณฑ์เป็นฟองเต้าหู้สดนะหรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งไอศครีมน้ำเต้าหู้ก็มีคุกกี้จากกากถั่วเหลืองก็มีปกติแล้วเขาจะไปขายตามรถไฟฟ้านะตาม
ว้าว ครับ
ค่ะ
ครับ
เส้นทางรถไฟฟ้าแต่ว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีแต่ของมันอร่อยทีนี้
อืม ครับ
เห็นรายการเราขายดิบขายดี
ครับ
ก็เลยอยากจะส่งสองท่านนี้ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ผมอะชอบมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอะไรเป็นเต้าหู้เมื่อกี้นี้พอยกเข้ามาปุ๊บนะผมจ้องเลยว่าเอ๊ะผมวันนี้จะ F อันไหนดี เพราะมีหลายอย่างอาจจะต้อง
อ่า
F ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วทั้งน้ำเต้าหู้ทั้งฟองเต้าหู้นะคะน่ากินทั้งนั้นเลย
ครับ
โอ้แล้วกินเย็นๆอากาศแบบนี้นะต้องบอกเลยว่าฟินสุดๆเลยครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาจะมีข้อดีข้อเด่นอะไรและมีอะไรบ้างอยู่ในรายการผลิตของเขามาร่วมพูดคุยในรายการกับเราครับคุณอวิรุธรังสิอัฐกรนะครับหรือคุณไปเจ้าของร้าน
อืม
Yuba soymilk ครับสวัสดีครับคุณไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณไปครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าทางรายการของเราเนี่ยมี2คนเขาชื่นอกชื่นใจมากเพราะเป็นคอน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นของกิจการและธุรกิจนั้นมันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับคุณไป
ครับ อ๋อก็คือเริ่มจากคุณแม่ผมนะครับคือเขาขายน้ำเต้าหู้เป็นตั้งแต่รถเข็นเลยครับอยู่ที่หน้าหมู่บ้านมาประมาณ
ครับ
อ๋อ
20กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เออแล้วทีนี้ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็คือจะชมเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติของน้ำเต้าหู้คุณแม่เนี่ยคือจะไม่เหมือนที่อื่นเลยเพราะว่ามันจะหอมอร่อยเข้มข้นนะครับ ทีนี้พอผมเรียนจบมาก็เลยสนใจที่จะแบบนำมาต่อยอดเพราะว่าเราเห็นว่าถ้ามันมีคนในหมู่บ้านชอบเนี่ยเราอยากที่จะส่งความสุขเนี้ยไปให้กับคนให้ได้อีกเยอะๆครับเราก็เลยมาทำตัวร้านของผมขึ้นมาครับ
อ๋อ โอ้โฮตอนพัฒนาสูตรกว่าที่จะได้มาเป็น
ค่ะ
เออ
เมนูต่างๆเนี่ยมันยากขนาดไหนครับเราลองผิดลองถูกอยู่นานขนาดไหนครับคุณไปป์
ครับ ก็คือยากมากเลยครับเพราะว่าพอตอนที่เราตอนแรกเราทำเป็นหม้อแล้วคือตักขายกับพอมาทำสเกลแบบว่าใส่ขวดเนี้ยครับเราจะต้องทำให้รสชาติมันนิ่งตลอดได้
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราศึกษาจากการที่เรียนรู้จากลูกค้าครับเวลาลูกค้าคอมเมนต์มาเราก็จะเอามาปรับปรุงแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันรสชาติคงที่เหมือนเดิมแล้วก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้ถึง2สัปดาห์ด้วยครับ
โอ
อ๋อ2อาทิตย์เลยเหรอครับโอ้
โดยที่แบบเป็น ใช่เราถนอมอาหารแบบธรรมชาตินะครับก็คือ
โอ้
ตัวขวดแก้วของเราเนี่ยก็คือเราบรรจุร้อนแล้วเราก็ทำการน็อกความเย็นแล้วมันจะทำให้เป็นเหมือนการพาสเจอไรซ์เป็นการถนอมอาหารแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้ใส่สารกันบูดครับมันก็เลยสามารถอยู่ได้ถึง2สัปดาห์ครับผม
ไม่ใส่สารกันเสียไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นทุกอย่างมาจากธรรมชาติหมดเลย
ใช่ไม่ใส่อะไรเลย ใช่ ใช่ครับเป็นถั่วเหลืองแท้100%เลยครับผม
ครับ
ครับในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิด-19
อืม
ยังไงบ้างครับคุณไปป์
ก็สาขาที่ร้านเนี่ยที่ปกติเราเปิดตามห้างอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องปิดไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้ว ก็จะมียังมีลูกค้าที่แบบอยากที่จะทานอยู่ก็มาขอให้เราว่าเออลองส่งดูได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราลองทำ Delivery ดูเออเราจะลองทำ Delivery ดูแต่ว่าเราผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำเลยครับไม่รู้เส้นทางแล้วก็ไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงครับ ก็ แต่ว่าผมอะมีรถอยู่คันหนึ่งผมก็คิดว่าผมอาจจะขับรถส่งเองให้ได้ทั่วกรุงเทพเลยพอไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกว่ามันแบบเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ เนาะ
ผมก็คิดว่าสิ่งที่คนอื่นมองว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยคือแปลว่ามันไม่มีใครเคยทำครับ
อ่า
ผมก็เลยอยากจะเป็นคนแรกที่ทำครับผม
อืม
อ่า
แล้ว
ก็
แล้วตอน
เป็นยังไงครับคุณไป
ปรากฏว่าตอนทำวันแรกอ่ะ ก็คือผมมีออเดอร์แค่30บ้านเองนะครับวันแรกแต่ว่าส่งเที่ยงคืนยังส่งไม่เสร็จเลยครับคือขับรถส่งเองเลยครับ
นี่
แล้วคือ
อ๋อ
ลูกค้าอย่างเงี้ยครับเขาก็ถามว่าทำไมมาส่งดึกจังอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นเราก็ท้อมากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากแบบนี้ทำไมมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะไปต่อได้ไหมแต่ว่าก็มีลูกค้าที่แบบว่าทักมาชื่นชมทันทีเลยว่าน้ำเต้าหู้อร่อยมากขอบคุณที่ทำน้ำเต้าหู้อร่อยอร่อยแบบนี้มาให้เขาทานผมก็รู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะทำต่อไปครับ
อ่า ชื่นใจ
ก็เลยพัฒนาระบบจนตอนเนี้ยครับใช่
ค่ะ
อืม
สามารถส่งได้ไปทั่วเลยครับไม่ว่าจะต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งได้ทั่วประเทศแล้วครับ
ครับ
โอ้ยอย่างนี้ส่งไปค่ะ
เราเหมือนกับว่า อืม
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะน้องไป
ครับผม มามันเหมือนกับว่าเราอะทำระบบเพื่อให้เราสามารถส่งไปได้ทั่วประเทศก่อนที่เราจะมีลูกค้าอีกครับเพราะ
อ่
อ๋อ
ว่าเราเห็นว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รับความสุขเหมือนกับที่เขาทักมาบอกผมนะครับว่าขอบคุณมากๆเลยผมอยากให้แบบลูกค้าเขาได้รับความสุขอย่างเงี้ยอีกเยอะๆครับก็เลยทำแบบพัฒนาตั้งใจไฟมาจนสุดท้ายแล้วทำได้ครับ
า
อ๋อที่พี่ยุ้ยจะถามเนี่ยไม่ใช่อะไรน้องไปจะถามว่าอย่างถ้าเกิดบอกว่าส่งได้ทั่วประเทศแบบนี้ค่ะต้องใช้เวลากี่วันยังไงไหมคะ
ครับ อ๋อก็คือผมจะเป็นบริการส่งด่วนครับก็คือ1 ถึง 2 วันจะได้รับของเลยไม่ว่าคุณลูกค้าที่อยู่ไกลแค่ไหนอยู่ภูเก็ตอยู่จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือจากกรุงเทพเนี่ย1 ถึง 2 วันเลยเร็วสุดคือ1 วันนะครับแต่ว่าช้าสุดคือ2 วันจะไม่เกินเนี้ยคือน้ำเต้าหู้เราจะแพ็คกล่องโฟมแบบเก็บความเย็นแล้วส่งด้วยรถตู้เย็นถึงบ้านลูกค้าเลยครับ
โอ้อ่ะทีนี้มาดูกันที่ผลิตภัณฑ์ของร้าน
อืม
มีอะไรบ้างครับน้องไปอธิบายแนะนำกันหน่อยสิเห็นว่ามีน้ำเต้าหู้ผสมฟองเต้าหู้ก็มีไอศกรีมก็มีกาน่าฉ่ายสูตรอาม่าก็มีไหนอะไรเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ครับ อืม ครับ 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 ได้ครับก็เริ่มจากน้ำเต้าหู้ผสมฟองเต้าหู้ก่อนเลยนะครับก็คือ ฟองเต้าหู้สดเนี่ยกับน้ำเต้าหู้สดเนี่ยผมต้องเล่าก่อนว่าเราใช้เตาแยกในการทำครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีฟองเต้าหู้เพียงพอที่จะมาใส่น้ำเต้าหู้ให้ได้ครบทุกขวดครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นฟองเต้าหู้ของผมเนี่ยมันเลย มีมาตรฐานครับทุกแผ่นจะแบบเท่ากันแล้วก็จะมี
โอ้
texture ที่เหนียวนุ่มอร่อยคือเหมือนกับว่าหาทานที่ไหนไม่ได้เลยครับ แล้วก็ตัวน้ำเต้าหู้เนี่ยเราก็ปรับสูตรมาจนมันหอมอร่อยเข้มข้นแบบเป็นธรรมชาติแล้วครับ
อ่า
แล้วก็ใส่ขวดแก้วใช่ไหมครับ
อ่า
บรรจุภัณฑ์ตัวเนี้ยคือมันจะดีมากเลยเพราะผมว่าตอนบรรจุร้อนๆใช่ไหมครับก็คือมันจะแบบดูสะอาดแล้วก็มันจะป้องกันสารเคมีที่จุกจากที่เกิดจาก พลาสติกที่ถูกความร้อนด้วยครับผม
ครับ
ก็คือมันจะทำให้แบบเหมือนกับว่ามันสะอาดบริสุทธิ์อะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วไอศกรีมนี่ยังไงฮะดียังไง
อืม ก็ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าผมมาทำน้ำเต้าหู้ได้ดีอร่อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยเอาน้ำเต้าหู้เนี้ยอยากจะมาคิดลองทำสูตรไอศครีมดูแล้วพอเราไปทำไอศครีมแบบเจลาโต้อะครับปรากฏว่า ผมอ่ะก็คิดว่าจะเอาฟองเต้าหู้สดนะครับลองหั่นใส่ลงไปดูอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ
อืม
พอลองหั่นใส่ลงไปดูปรากฏว่าพอทำออกมาเป็นไอติมมันกลายเป็น texture ที่แบบผมเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่ามันอร่อยมันเคี้ยวหนุบมันฟองเต้าหู้มันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนแข็งแข็งเหนียวเหนียวนิดนึงแล้วมันจะเหมือนกับว่าทำให้ทานไอศครีมแล้วสนุกมากขึ้นนะครับ
อุ้ย โอ้ต้อง
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า
ลองต้องลอง
มีเนื้อสัมผัสมี texture
ดีใจดีใจใช่ใช่
เออนี่ฟองเต้าหู้เขาก็มีนะฟองเต้าหู้สดเนี่ย150
ใช่มีฟองเต้าหู้
กรัมแบบนี้แน่ๆเลยที่พี่ถืออยู่เนี่ย90
ครับ
อ๋อใช่ใช่
บาทเอง ใช่ไหมฮะอันนี้คือไปใส่ในต้มจืดก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่สามารถใช่ ใช่
แล้วกินเล่นก็ได้เหรอครับ
ฟองเต้าหู้สดของผมเนี่ยใช่ครับมันสามารถทานสดได้เลยนะเพราะเราปรุงสุกมาอยู่แล้วจะหั่นแล้วทานกับสลัดได้เลยครับหรือว่าจะนำไปทอดต้มนึ่งคือทำประกอบอาหารได้ทุกชนิดเลยครับ
อืม โอเคครับน้องไปครับอ่ะเรามีช่วงปล่อยของครับ30
อืม
วินาทีครับน้องไปครับให้บอกช่องทางในการจัดซื้อช่องทางในการจัดส่งสินค้าแล้วก็ราคาพิเศษที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้น้ำเต้าหู้หมดร้านไปเลย
ครับ อ๋อ ได้ ได้เลยครับ โอเค ครับก็คือสามารถ add ทางมาได้ทางไลน์สองไลน์นะครับไลน์แรกก็คือต้องมี at sign นะครับแล้วก็ yuba soymilk นะครับ yuba dot แล้วก็ soymilk นะครับต่อมานะครับก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ at sign นะครับแล้วก็ yuba ครับ yuba แล้วก็888ครับ สั่งมาที่ช่องทางไหนก็ได้ครับตอนนี้แอดมินเราแบบเราทำกันมีกับในครอบครัวมีแค่3คนครับก็เดี๋ยวจะทยอยตอบให้ได้ทั้งหมดนะครับ
เย
ส่วน
่
ครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับก็จะมี ถ้าเบอร์ผมเองก็จะมี095ครับ463 8686แล้วก็จะมีเบอร์ของพี่นะครับก็จะเป็นเบอร์062แล้วก็927แล้วก็9777ครับก็คือโทรมาได้ทุกเบอร์เลยครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้นะครับยังไงก็ตามวันนี้ทางรายการวันใหม่วาไรตี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวให้ทาง2ท่านลองชิมแล้วก็
ครับ
ครับ
เดี๋ยวรีวิวตรงกับคุณไปเลยนะว่ารสชาติเป็นอย่างไรแต่อย่างที่
ได้เลยครับ
ได้เลย
บอกไว้ใส่ใจเรื่องการผลิตขนาดนี้ต้องสั่งแล้วละครับ CF มาตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณน้องไปมากๆเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวั
สวัสดีคร
ับ
สดีค่ะ
ับ
เอาละครับอ่ะโทรไปได้เลยนะฮะรีบโทรเลย
ครับ
จัดส่งทุกวันอยู่จังหวัดไหนก็ส่งไปให้ได้
ครับ
อืมนะคะ
เพราะว่าใช้การถนอมอาหารแบบธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมสามารถเก็บไว้ได้ในตู้เย็นถึง2สัปดาห์ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันเสียดังนั้นคุณผู้ชมสามารถสั่งกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยส่วนใครได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 อยากขายของผ่านทางหน้าจอสามารถเข้ามาในกลุ่มของเราได้นะครับกลุ่มใน Facebook ที่ชื่อว่า THAI PBS Marketplace นะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
หรือว่าจะสแกน QR code ในหน้าจอก็ได้ เข้ามาในกลุ่มแล้วโพสต์ภาพเรื่องราวที่คุณผู้ชมเจอกับสถานการณ์โควิด -19 และตอนนี้ปรับตัวมาขายอะไรบ้าง เดี๋ยวมีทีมงานของเราติดต่อกลับไปครับ
คุณผู้ชมครับมากันที่วันนี้ในอดีตครับวัน 28 ตุลาคมครับ เป็นวันแอนิเมชัน